ท่านนายพลครับ กองกำลังที่เราส่งไปรบ รบแพ้พวกบอเลสครับ ฮะ เอาจริงเหรอ เราต้องทำไงต่อเนี่ย ก็เราก็คงต้องให้ทหารรับจ้างทำงานไปก่อนครับ ประสานงานกับตำรวจ ก็ได้แฮะ ก็แล้วทำยังไงต่อดีครับ อ่ะงั้นก็ตามแผนนายเลยแล้วกันนะ ก็ให้กองกำลัง ตำรวจประสานงานกับกองกำลังทหารรับจ้างของ เฟิร์สแล้วกันนะอ่ะก็น่าจะได้อยู่มั้งครับ แล้วตอนนี้มีรายงานพบตำรวจชั่วครับ ก็จัดการไปเลยสิ ตอนนี้มันหนีไปอยู่กับพวกบอริสแล้วครับ ก็ได้วะ ถอยประยุทธ์ เอ้ยไม่ใช่ประยุกต์ อะไรไอ้น็อต ตอนนี้วาลีตายแล้วเว้ย ตายในสนามรบเลยหัวขาดอะ เฮ้ยจริงดิ เอาไงดีเนี่ยกองกำลังตำรวจของเราคงไม่สามารถสู้กองกำลังตำรวจของพวกมันได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย คุณครับ พวกมันบุกมาแล้ว เราต้องต้านทานมันไว้ให้ได้ คุณหนีไปก่อนนะครับ ใครเนี่ย เอ้าว่าไง ลูกน้องเอ้ย ให้ฉันหนีเหรอ ใช่ครับ หนีไปเถอะครับ มันมีกองกำลังเยอะมากเลย หนีไปก็ได้วะ <laughs> อ้า เอ้ยตายแน่แก เฮ้ย เดี๋ยวทำไมยังไม่ตายวะเนี่ย นี่ อย่า ตายซะ ไอ้หน้าโง่